ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขุสู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขของปู่อ๊อดค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเข้า2332เต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นเป็นออกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็มาเอาบุญนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตามต่อเลขของปู่อ๊อดนะคะ
มาขนหิน
เอามาพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อใจดีเศรษฐีใจบุญค่ะโอ้มาแอดที่ตักซอยจะคลิป โอ้จักรถสนอกว่าผิด ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะมาเอาบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้โชคผู้หมานเนาะค่ะอยากมาซอยปู่เพิ่นสร้างศาลาการประเรียนก็เดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเดินทางมาได้เนาะค่ะหรือว่าสิอยากเป็นเจ้าภาพอิฐเจ้าภาพทรายเจ้าภาพหินก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะศาลาการประเรียนนะคะนี่ล่ะค่ะเฮ็ดบุญนักซักไงนะคะพี่น้องเนาะค่ะบุญ นะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดบุญสร้างศาลาการประเรียนไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะอย่าตกสะพานบุญอย่าตกขบวนบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอห้อยขอแขนไปน้ำเพลินค่ะ เด็กพละน้อยเนาะพ่อเนาะค่ะได้
ปูนแล้วได้80,000
โอ้ได้80,000เนาะไม่ใช่ได้50,000ปูได้80,000
ลูกแก่เพิ่นก็ได้
เพราะว่า
4,000
เมซี่เพิ่นฟัน79ตัวเดียวหางเดียวโดดๆแล้วได้ลูกมาถ่ายลง YouTube น่ะมือที่ลูกมามือที่ว่าเจ้าภาพเพิ่นมาเบิ่งนำนี่ล่ะพ่อเจ้าภาพ
ผู้ถูกเลขล่าง
79เนาะ32 23 223ของปู่เขา23เนาะ ค่ะ
เขาทั้งสองแหละ
ค่ะ
เรายังไม่เศร้าปูมักตัวไหนว่าซั่น
เออ
มัก31กับ32กับ97ว่าซั่น
เต็มๆเลยนะ79ค่ะได้ ค่ะ เอาพี่น้องมาเอาบุญนำกันบัดนี้เอาให้พ่อพ่ออย่าอ้วนเด้อพ่อเอาไปจอยเด้อ
ห่วยเฮ็ดจังได๋ล่ะสิจอย เอาออกไกลๆเลยนะ FC เพิ่นมาซอยแล้วบัด เพิ่นมาซอยบุญเนาะนี่ครับ มันก็ตักดินตักหยังซอยเด้อเอา
นี่ก็ครับ10 ล้อเก่งนี่
เออ
ครับว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อว่าซั่นพี่น้องมาเอาบุญซอยปู่เด้อนี่มันกำลังขนหิน
คืออยู่ซั่น
คือกรรมกรโดยตรงนี่ ลูกเศร้าให้เศร้าหน้าได้นี่เนาะพ่อ
คนดินพอแท่นพระประธาน
แท่นพระประธานนะพี่น้อง
พระประธานก่อนว่าซั่น
เงยหน้าใส่นะครับเงยหน้าใส่เนี่ย ครับจังซั่นแต่ตัวก้มหน้าเลยแม่นล่ะเงยหน้าใส่นะเนาะมันสิว่าผู้ใดหมวกแดงๆก็สิว่าเด้
พรพารวยเนาะพี่น้องเนาะมาตุ่มมาห้อมเด้อนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาการประเรียนพี่น้องค่ะ
เออครับ เออ เออ เอา เอา
วัดป่าศาลาทอง
เนาะ วัดป่าศาลาทอง
ครับบ้านโคกโฮง
บ้านยังก็พอ
บ้านโคกโฮงพัฒนา
เป็นโคกโฮงพัฒนา
ครับ
เอาบุญก่อนเฮาพี่น้อง
ตำบลโคกกลาง
อ๋อปลาน้อมก็เข้ามาแล้วปลาน้อม รถดำรถอะไรไม่โคสวนไม่โค สั่นแม่ยังไม่ยืนแม่เขากล้อง
เออ
เออเข้ามาแล้วเอาครับเอา
วันนี้พ่อสิไทยให้วันนี้นะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่น้องคะมาบุญน้ำกันเด้อ เฮ้อพี่น้องค่ะออกกำลังกาย เอาบุญฝากตอนนะคะพี่น้องเนาะ
ที่หลังจังได้บุญน้องกัน
ค่ะ กลับมาเด้อพี่น้องมาตุ่มมาโฮมเด้อค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ตามต่อเนาะค่ะของปู่อ๊อดเข่า23เน้นๆเนาะค่ะ79ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดถึงหลายก็มูแม่ โอ้ เดี๋ยวไปทางนั้นพี่น้องไปสัมภาษณ์ผู้ถือหลายก็มูกัน ถือเบิดวัดค่ะพี่น้องเบิดวัดเบิดบ้านนะคะพี่น้องเด้อ ที่มาของถือเบิดวัดเด้อพี่น้องเด้อถือเบิดบ้าน แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ เพื่อน แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มาเอาบุญน้ำมูนี่เราย่านตกสะพานบุญตกขบวนบุญเนาะแม่ค้าเนาะ มาเอาบุญก่อนแมันบ่ค่ะมาเอาบุญก่อนเนาะ
บุญจ้าบุญน้ำกันจ้า
งวดหน้าเขาจะได้เป็นแสนคือเพิ่นแน่เนาะ งวดหน้าเอารางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาค้นดินเฮ็ดพระประธานซอยกันนะคะพี่น้องเด้อค่ะ มาตุ่มมาโฮมเนาะค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ใดอยากเป็นปูนกระสอบสองกระสอบก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ทำศาลาการประเรียนเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ได้หน่อยงวดหน้าเอาหลายๆเด้อพ่อเนาะ
ว่าซั่นล่ะปู
งวดหน้างวดนี้มีอาวุธแล้วเด้อเนาะพ่อ งวดนี้มีอาวุธแล้วงวดนี้มีอาวุธงวดหน้าจัดหนักจัดเต็มพ่อวะ
บ่มั่นใจทั้งปูปานใดว่างั้น
แม่นบ่พ่อ
ทั้งมั่นใจได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออคันมั่นใจได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่พ่อ ก็
มาถามเรายังมื้อเช้า
แล้วว่าตัวใดได้พ่อยามเช้าก่อน
แต่ว่า 31กับ32กับ97
7997เนาะเลยขั้นสั้นได้ทั้งล่างได้ทั้งบนเนาะพ่อเนาะ
พาไปซี่ไปซื้อ กับว่าซื้อน้ำเหล้าเด้
ขนาดเราซื้อตัวเดียวที่ <laughs> เราได้50,000เนาะพ่อเนาะไม่ซี่เนาะที่มาของแสนแตกนะคะพี่น้องเด้อค่ะตัวเดียว แม่นว่าพ่อ
โอ้มันออกคักโคตรออก
ออกคักออกแน่พอที่เพิ่นฟันตัวเดียวออกตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ เอามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาซอยขนดินก็สิถือเงินแสนหลังงวดนี่ ปู่คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรพรรวยสุขรวย
ค่ะ ค่ะ ตามต่อเนาะค่ะ ปู่เนาะค่ะ
แม่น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 
ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เขาเข่งคักเข่งแน่เนาะปู่เนาะเขาเทิงล่างเขาเทิงบนเนาะค่ะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
เข้าล่างเข้าบนค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะถึง ค่ะ ปู่ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือจังแอดไปไทยทำให้เบิ่งเงินนะคะหวยถือทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะถูกยกวัดเนาะค่ะ
โอ้ แม่น อืม
บ่ถือยกซ่องเพราะว่า FC เพิ่นบ่ได้เน้นมาทางนี้เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
รู้สึกว่าสิเงียบปู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอาจสิไปเล็งใส่ค่ายอื่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าค่ายนี้อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเขาของเมซี่เพิ่นก็เข้าตรงๆเนาะค่ะบ่ได้กลับบ่ได้ปีนของปู่อีกค่ะกำลังเฮ็ดศาลาการประเรียน
อืม อืม
กำลังสิปั้นแม่ย่า
แม่ย่าศรีวังตาล
แม่ย่าทองคำเฮาเนาะปู่เนาะค่ะแม่ย่าทองคำเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
แม่น
ค่ะ ซึ่งงวดนี้เป็นจังไดคะปู่อันสูตรเฮา
แม่ย่า ก็ เท่านี้
เท่านี้มีเท่านี้แล้วเนาะปู่เนาะเดี๋ยวสุภาพรวยกำลังคัดลอกอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่น
ค่ะอันนี้ตัวหนังสือปู่เดี๋ยวเบิ่งตัวหนังสือสุภาพรวยก็ได้ ค่ะซึ่งงวดที่แล้วก็ ดีใจนำ FC แฟนช่องผู้ที่ตามปู่เนาะ
โอ้ แม่นแม่นแม่น
ค่ะผู้บ่ตามก็ตามซะเด้องวดนี้พี่น้องค่ะก็สิได้ร่ำได้รวยไปนำกัน
เอา 41 41
เอา เน้น41แล้วเนาะปู่
เน้นเน้น41เนาะค่ะ
กับไอ้85
558นี่เนาะจ้ะปู
แม่น 85 58
ค่ะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เขาบนเขาล่างเนาะ DNA ของเก่าอยู่ไสคือปู่อยู่นี่ได้เนาะ
อืม
ค่ะ DNA ของเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อืม
นะคะพี่น้องเนาะ DNA ของเก่าเด้อค่ะ นะคะ ออกตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม ตัวล่าง
32 31เนาะค่ะ
ตัวล่าง จุดธูปไอ้ของพระผู้ชงไอ้ร่ำถวายเพิ่น
อืม
เพิ่น ได้เลย
อืมค่ะ
32มัน ส่วนมากมันสิออกตัวนี้นะ
อืมค่ะปู่โอ้ออกตัวท้ายนี่เนาะค่ะ
แล้วก็เลขแรกๆก็ตอกออกตัว81
อืมค่ะเอามื้อนี้มีเลขเล่าพร้อมเด้ลืม
เลขเล่านี่
ท่านได้ไปขอเลขเล่าอยู่ปู่
เลขเล่านี่มีอยู่
ค่ะของปู่มีบ่ค่ะตัวใดค่ะเลขเล่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ขึ้นไปนั่งเบิ่งอยู่
อันนี้ DNA ของเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ของใหม่เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อของใหม่ ทับเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ทางใหม่
โอ้อันนี้เลขลาวเนาะสุภารวยจดเลยเลขลาวเฮาเอาไปออกไลฟ์สดก็ได้นี่สุภารวยจดอ่ะ ค่ะเลขลาวแอดจะออกไลฟ์สดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันสิด่วนๆเนาะค่ะของปู่อ๊อดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบนเนาะปู่เนาะเด่นบน 6กับ3รอง5ค่ะพี่น้องค่ะเด่นบน6กับ3รอง5เนาะค่ะจับคู่6
แม่นแม่น อืม
3 5แล้วก็6 5 8 2ตัว6
อืม
3 5โอ้ย6 5 65 58ค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักเมอยมักแลนเนาะค่ะ เด่นล่าง4กับ6รอง0ค่ะ แล้วก็จับคู่ก็สิเป็น40 41 60 61เน้น41ข้างบนเน้น58ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักกะจัดจวดจาดฟาดบึ้มไปโลดผู้ใดบ่มักกะผ่านเนาะปูเนาะ
แม่น
ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ทางเด้ อ
ถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะปู ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง
สร้างยาสร้างศาลาสองอย่าง
ค่ะ ค่ะผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะปูเนาะบ่ตกสะพานบุญก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นทางศาลาการประเรียนก็ดี องค์ญาทองคำก็ดีเนาะปูเนาะเพราะว่า
แม่นแม่น
สิได้ทุบ
จุ่มแพง
กำแพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิต้องใส่ค่าใส่ใจหลายเติบเนาะปูเนาะ
โอ้ ของแพงนี่ 15,000
กำแพงทุบกำแพงใหม่15,000
แล้วก็เขาจะสร้างทางนี้
ค่ะ
แล้วก็ ดิน20รถ
ดิน20รถผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเอาดินเขารถเท่าไหร่ค่ะปูค่ะ
รถละ350
รถละ350เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเอาดินเขาวัดเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาดินเขาวัดนี่มีแต่พอกแต่พูนเด้อค่ะพี่น้องเด้อปูนหนักสักไงเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น สิสร้างแม่ยาประมาณ 2 เดือนน่ะ
ค่ะ
ประมาณที่อีก2 เดือนจะเห็นมันแล้ว
โอ้ค่ะ
มันที่บ่ไปไสบ่ได้นะ
ค่ะ
ไปไสบ่ได้เลย
ค่ะ
จะคุมงาน ให้ยอมไปสมปูนเดี๋ยวอาตมาสิ เฮ็ดเอง
ปั้ นเองเบิดเลยเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะเอาจังใดก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC แฟนช่องที่ได้โชคได้หมานแตกบนล่างที่วัดปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรพรพารวยสุภารวยเด้อสาธุสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ